อุ้ยดอกนี้ ดอกนี้สวยๆ นี่นะจ๊ะ โชคดีแต่เช้าเลยวันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะพี่น้อง พอดีเช้านี้กลับมาจากกระบี่นะพี่น้องนะ ขับรถผ่าน สาวปูไม่ทันดูนะพี่น้องนะยุ่งยุ่งพอดีเห็นเห็ดระโงกมันงอกนะพี่น้องนะ ไปค่ะเดี๋ยวสาวปูจะพาไปดูนะพี่น้องนะ ว่างอกกี่ดอก ฝนพึ่งตกนักนะพี่น้องนะเห็ดก็เลยงอกนะพี่น้องนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเก็บเห็ดกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะพี่น้องนะจะได้ไม่พลาดคลิปที่สาวปูเอามาลงนะพี่น้องนะ ค่ะไปค่ะไปเก็บเห็ดกันค่ะ นี่นะพี่น้อง เห็ดอยู่เยอะเลย สาวปูไม่ได้สังเกตนะว่ามันงอกตอนไหนนะพี่น้องนะนี่นี่นี่ นี่มันอยู่ข้างทางพี่น้องนี่ นี่นะ สาวปูขับรถ นั่งรถกลับมาจากกระบี่พี่น้อง นี่อยู่เยอะพี่น้อง นี่เห็ดมันงอกนะพี่น้องนะ อุ้ยนี่ด้วยพี่น้องเออ นี่นะ นี่ด้วยนะพี่น้อง อืมนี่ด้วย อุ้ยดอกใหญ่ๆพี่น้องเออนี่นี่นี่ ดอกใหญ่ๆเลย นี่พอเริ่มงอกนะพี่น้องเออปีนี้ อุ้ยดอกสวยๆพี่น้องนี่นี่ เก็บก่อนพี่น้องเออรีบไปทำงานนะ นี่ตรงนี้กำลังเป็นไข่เลยพี่น้องเออ นี่นี่นี่ นี่นะ นี่นะ โอ้ โอ้นี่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  เก็บมือเดียวพี่น้องเออ ลุงบ่าวไม่ได้มาช่วยนะ มาจ้ามาช่วยสาวปูเก็บเห็ดกันนะคะ นี่ เห็ดระโงกปีนี้นะคะ นี่นะคะไข่กำลังสวยๆนะคะ อืม นี่ นี่นะจ๊ะ ดอกสวยๆ น้ำยังไม่อาบเลย ไปทำงานสายไหมวันนี้ ต้องรีบมาเอาเห็ดก่อน คนผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่เหลือให้เก็บ นี่ ต้องเก็บรีบๆนะจ๊ะ ไม่ได้ตัด ขา ยังมีอีกไหม บ้าไปเอาหัวเสียงพี่น้องเออ โอ้ยขับรถกันมาทั้งคืนง่วงนอนนะพี่น้องนะ นี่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  เดี๋ยวจะพลาด นี่ด้วยนะจ๊ะ อืม ต้องรีบไปทำงานนะจ๊ะรีบรีบเก็บ ไม่ได้ทำความสะอาดนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ สามดอกนะจ๊ะ เสียงรถมาพี่น้อง สายยบ ค่ะนี่นะคะ
นี่จะไม่ดอกที่นี่
ระโงกเรื่องค่ะ
อ๋อดอกเลือกนะ
ค่ะ เก็บเห็ดนี่มันเหนื่อยมากเลยนะพี่น้องนะหายใจแรงแรง <laughs> ออกเยอะเลยนะพี่น้องนะปีนี้รอบแรก ที่เพิ่งออกนะพี่น้องนะของของปีนี้เลยเพิ่งได้ครั้งแรกนะพี่น้องนะ ค่อยสวยๆเลยนะพี่น้องนะดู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 ตา อุ้ยขาด ยังมีอีกไหมเอ่ย ปีนี้ฝนมาเร็ว เห็ดก็ออกเร็วนะจ๊ะ อุ้ยดอกนี้ ดอกนี้สวยๆ นี่นะจ๊ะ โชคดีแต่เช้าเลยวันนี้ นี่นะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ที่หาเห็ดของสาวปูนะพี่น้องนะ อยู่ริม ริมน้นเลยพี่น้อง อยู่ติดกับถนนนะคะ ตื่นเช้ามาต้องรีบมาเก็บค่ะ นี่นะคะผลงาน ครึ่งถังนะคะเก็บเห็ดระโงกวันนี้ นี่นะพี่น้อง ได้ครึ่งถังเลยพี่น้อง นี่ ต้องรีบมาเก็บพี่น้องเออไม่งั้นไม่ทันคน ดอกสวยๆนะพี่น้องนะ สาวปูรีบเก็บพี่น้องเออรีบไปทำงานนะ ไม่ได้ตัดค่านะ ดอกก็จะซกปลอกอิดเลยพี่น้องเออติดขี้ดินนะ นี่ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะค่ะสวัสดีค่ะ